ความสุขกายสุขใจ
เมื่อวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมาณศาลามหาทานบารมี
คือกายสามารถเคลื่อนไหวได้
อาคารครัว 71 ปี
เข้มแข็ง ย่อท้อไม่เป็น
ทางวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย
ไม่ว่างานใหญ่โตแค่อาทิตย์นี้
ได้ดำเนินการจัดส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบอุทกภัยหรือภัยน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้เป็นครั้งที่
กล่าวเมื่อ นี้ก็ ว่าไปว่า ถ้าใครอยากได้ฐานะทางธรรมจะเอาสิ่งของอะไรมาแลกเปลี่ยนก็ไม่ได้
2 น้ำหนักรวมทั้งสิ้น 14,096 กิโลกรัม โดยกระจายไปยังจังหวัดที่ได้รับผลกระทบรุนแรง ได้แก่จังหวัดสงขลา พัทลุง สตูล ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ยังอยู่ในพื้นที่เสี่ยง และขาดแคลนสิ่งของจำเป็น สำหรับครั้งที่ 1 ได้จัดส่งเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยได้ลำเลียงถุงยังชีพจำนวน 3,000 ชุด พร้อมสิ่งของบริจาคจากคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ซึ่งการระดมสิ่งของช่วยเหลือเป็นผลจากความร่วมมือของคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย และประชาชนผู้มีจิตศรัทธาจากทั่วประเทศ ภายใต้เจตนารมณ์ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ซึ่งสะท้อนพลังการแบ่งปัน และความห่วงใยต่อพี่น้องชาวใต้ที่กำลังเผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบาก สำหรับรายการสิ่งของที่มอบให้ในครั้งที่ 2 นี้ประกอบด้วยถุงยังชีพจำนวน 1,500 ชุด พร้อมข้าวสาร เครื่องนุ่งห่ม หมอน ผ้าห่ม น้ำดื่ม หม้อหุงข้าวระบบแก๊ส ถุงนอน กาแฟ 3 in 1 ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ข้าวสารบรรจุถุง 2 กิโลกรัม ขนมอบกรอบ และสินค้าอุปโภคบริโภคจำเป็นอย่างอื่นที่ดำรงชีวิตในชีวิตประจำวัน ทั้งนี้วัดพระธรรมกายยังเปิดรับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากผู้มีจิตศรัทธา โดยสามารถร่วมบริจาคปัจจัยได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีวัดพระธรรมกาย เลขที่บัญชี 152-1-20208-7 หรือนำส่งเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของที่จำเป็นมาได้ที่วัดพระธรรมกาย อาคารครัว 71 ปี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1000 ครับ
วันนี้นะคะทางเราก็มีความตั้งใจค่ะ ที่อยากจะนำสิ่งของนะคะของใช้ที่จำเป็นนะคะมาร่วมบริจาคช่วยเหลือนะคะ พี่น้องชาวไทยนะคะ ทางภาคใต้ทุกๆท่านนะคะ เพราะว่าเราเห็นถึงความเดือดร้อนครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่แสนสาหัสพอสมควรค่ะ แต่เราก็ยังเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะทางเราแล้วก็หมู่คณะนะคะ ก็ได้นำทางน้ำดื่มนะคะ แล้วก็หมอนนะคะผ้าห่มแล้วก็เครื่องใช้ต่างๆ รวมถึงอาหารแห้งนะคะ มาร่วมในเรื่องของการบริจาคในครั้งนี้ด้วยค่ะ การที่เรารวบรวมสิ่งของทั้งหมดนี้นะคะ ลงไปช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยที่ภาคใต้นะคะ เราก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ปลื้มปิติมากค่ะ ว่าสิ่งของที่เราได้รวบรวมนะคะ ได้นำไปใช้แล้วก็ถึงมือคนที่ต้องการจริงๆอะค่ะ
วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย ส่งของฟื้นฟู ผู้ประสบภัย ภาคใต้ เอาบุญมาฝาก สาธุ สาธุ สาธุ